คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับคุณลุงสวัยประดับวันค่ะ คนต้นแบบด้านการทำเกษตรแบบดั้งเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลุงคะการทำเกษตรแบบดั้งเดิมของคุณลุงนี่เป็นยังไงบ้างคะ
คือว่าเราทำมาตั้งแต่เล็กนะตั้งแต่เล็กจนโตตอนพ่อแม่เราเป็นเด็กพ่อแม่ก็สอนเรามาอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็โตมาอย่างนี้เราก็มาทำเท่าทุกวันนี่แหละเราคือว่า ถ้าเราไปเอารถไถอะไรมันก็
อืม
ค่าน้ำมันก็อะไรมันเยอะ
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายมันเยอะต้นทุนก็สูง
อืม
นะต้นทุนก็สูงพอดีต้นทุนก็ เรา ก็เลยเอาควายนี่มันเราได้ประโยชน์ว่าขี้มันก็ได้ประโยชน์
ได้เป็นปุ๋ยด้วย
นะ ได้เป็นปุ๋ยด้วยนี่แหละมันได้เป็นปุ๋ยด้วยเราก็เลยว่ายังไงเรา
ค่ะ
แต่รถเราก็ใช้อยู่เวลาเราต้องการเร็วก็ใช้อยู่แต่ตามหลักนี่เราต้องใช้นี้ประจำ
อืม ก็คือยังคงรักษาการไถนา
รักษาไว้ครับไถนา
โดยใช้ควาย
นอกจาก เราที่ตายไปลูกเต้าลูกหลานเรามันจะตามเราหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รับรองนะ
ค่ะ
เราก็สอนลูกสอนหลานมันจะทำกับเราไม่เราอันนี้เราก็ไม่รู้จักถ้าเราตายไปนะช่วงเรามีชีวิตอยู่เราจะสอนไปอย่างนี้เราจะทำอย่างนี้
ค่ะ
จะทำอย่างนี้ตลอดไป
แล้วการใช้ควายไถนาเนี่ยค่ะมันแตกต่างจากการใช้เครื่องจักรใช้รถยังไงบ้างคะ
ไอ้ที่แตกต่างที่ค่าใช้จ่ายน้อย
ค่ะ ประหยัดค่าใช้จ่าย
ครับประหยัดค่าใช้จ่าย
ในเรื่องของค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมัน
อืม
แล้วปุ๋ยเนี่ยถ้าสมมติว่ามีนา5 ไร่นี่เราไม่ต้องซื้อปุ๋ยก็ได้เอาแต่ขี้ควายนี่ไปใส่
ค่ะ อ๋อ ประหยัดค่าปุ๋ยด้วย
มีนาเสียไรประหยัดค่าปุ๋ยด้วยนะถ้าเรามีนาแค่4-5
ค่ะ
ไร่นะ
อืม
เอาแต่ขี้ควายขี้วัวนี่ไปใส่ รับรองใช้ปุ๋ยถึง ประหยัดปุ๋ยได้เป็นถุงได้ใช้ถุงที่เสียอะไรแค่ถุงเดียวคือจบเลยถ้ามีขี้ควายนะ
อืม แล้ว แล้วอย่างนี้ผลผลิตนะคะแบบพื้นที่นาที่เราใช้ควายกับใช้เครื่องจักรต่างกันไหม
ผลผลิต เผลอๆถ้ามีขี้ไปใส่นะดีกว่าใส่ปุ๋ยอีกผลผลิตดีกว่าใส่ปุ๋ยอีก
อ๋อ ค่ะ
นะถ้ามีขี้นี้ไปใส่นะ แต่เราไม่ใส่แต่ขี้นะเรา ถ้าใส่แต่ขี้ มันจะงามเกินไปไง
ค่ะ
เราก็ใส่เอาปุ๋ยเคมีผสมมั่งใส่น้อยๆ
อืม
ถ้าเราใส่ขี้นี้เยอะมันจะไม่มัน เป็นดอกขาเลยมันงามเกินนะมันงาม
อืมงามเกินไป
แล้วใบมันก็คุมกันนี่มันขึ้นงามแล้วมันเสียหาย
ค่ะ
เราต้อง
แล้วอย่างนี้ทุกวันนี้ในตำบลของเราเนี่ยค่ะมีการถ่ายทอดความรู้หรือมีการรวมกลุ่มการใช้ควายยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ส่วนมากก็ มีแค่ตำบลนี้นะส่วนมากก็ไม่ค่อยมีส่วนมากนะ
คือยังเป็นกลุ่มคนที่ยังอนุรักษ์การใช้ควายไถนา
แค่ตำบล ครับมีแค่ตำบลนี้บ้านนี่มีแค่ตำบลนี้
ค่ะ
ทั้งอำเภอนะแต่มีแต่เขากลุ่มไม่เยอะเหมือนเรา
อืม ค่ะ
มีบ้านหมู่บ้านละคนสองคนอย่างเงี้ย แต่เราเนี่ยหมู่บ้านเราเนี่ยมันเยอะ ใช้
อย่างนี้นี่ควายทุกตัวนี่สามารถไถนาได้เหมือนกันหมดไหมคะ
ได้หมดถ้าได้ 3 ปีเราฝึกเลย
ได้หมด อ๋อคือตั้งแต่ควายเล็กๆอายุ3 ปีนี้เราต้องเริ่มฝึก
ถ้าเกินนั้นมันจะฝึกยาก
เราฝึกยังไงคะควาย
ตอนฝึกนี่นะตอนฝึกแล้วเราก็ให้คนหนึ่งลากจูงข้างหน้านะสมมติว่ามีภรรยาเนี่ยเอาให้ภรรยาลากจูงหน้าเราก็เป็นคนจับไถ
ค่ะ อืม
นะการฝึกนะ
ค่ะ
ถ้าคนเดียวนะเราต้อง ตอนเช้ามาปุ๊บเราต้องเอาแอกเปล่าๆนี่ใส่กับรากขอนไม้นี่ให้มันลากออกไปในนา
ใส่กับ อ๋อ ให้มันเริ่มรู้สึกว่ามีน้ำหนักอยู่ก่อน
ให้รู้สึกว่ามีน้ำหนักครับ
แล้วอย่างควายนี่เราต้องให้อาหารยังไงอะคะ
ควายมีหญ้าอย่างเดียวครับอย่างอื่นไม่เกี่ยว
ก็คือปล่อยให้หากินให้กินหญ้า
ครับ ให้กินหญ้า ถ้าหน้านี้มันก็หัวควายเยอะแล้วก็ไปเกี่ยวหญ้าให้มันครับปลูกหญ้าเนี่ยเห็นว่าเขาปลูกงั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวปลูกแค่
อ๋อ
ควาย4-5 ตัวนี่แค่ไร่2 ไร่นี่
ค่ะ
เกี่ยวแล้วมันก็เอาปุ๋ยหวานมันก็ขึ้นเกี่ยวปุ๋ยหวานมันไม่มีอด
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเรามีที่นะ ที่
อืม
สมมติว่าควาย4-5 ตัวมีที่ปลูกหญ้าทั้งไร่นี่ก็ผมว่าเหลือเฟือแล้ว
ค่ะ
แค่นั้นแหละไม่มีปัญหา
ค่ะแล้วอย่างนี้พอคุณลุงเข้าร่วมโครงการรักป่าเนี่ยค่ะได้มีส่วนร่วมกับโครงการนี้ยังไงบ้างคะ
ต้องทำ ว่าส่วนร่วมนี้มีเยอะครับ
ค่ะทำอะไรบ้างกิจกรรมอะไรบ้าง
มีทำ ก็ตั้งแต่อะไรจดในทะเบียนหมู่บ้านหรือจดบัญชี
ทำบัญชีครัวเรือน
รายจ่ายบัญชีครัวเรือนนี้ก็ทำแต่พักนี้ทุกอย่างมีทุกอย่างอะทำแต่
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากก็มา10 กว่าหลังคาเรือนเนี่ยก็ไม่ได้หมดบางทีคนบางคนบางคนเรียนก็ทำบางคนเรียนก็ไม่ทำนี่ก็ไม่ 100%นะ
อืม ค่ะ
เราก็บอกแค่ครั้งแรกว่าทำอย่างนี้นะ
ทำยังไงขั้นตอนยังไงแล้วตัวคุณลุงเองคะพอเข้าร่วมโครงการแล้วเนี่ยค่ะเราใช้ควายไถนาด้วยเนี่ยชีวิตเรามีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ เปลี่ยนไป
อย่างเช่นอะไรบ้าง
ไม่อย่างนี้ ผมจะพูดนะ คือว่าการเปลี่ยนแปลงนี่ ก็เปลี่ยนอย่างหนึ่งว่าที่ว่า ก็เราทำอยู่แล้วเขาก็มาส่งเสริมเราก็ ก็ดี
ก็พัฒนาให้ดีขึ้นจากที่ทำอยู่
ก็พัฒนาให้ดีขึ้นครับนั่นแหละ
ค่ะ
แต่ก่อนเราก็ เราว่าจะขายหมดแหละควาย
ค่ะ
ขายหมดแล้วไหนๆเราก็เอารถอะไรไถอยู่แล้ว ไม่ต้องแล้วพอดีโครงการนี้เข้ามาก็เลย
ให้อนุรักษ์ควายแล้วก็ยังใช้ควายไถนา
อนุรักษ์ควายแล้วดูตามคันนาเรานี่ก็หญ้ามันโอ้ไม่ได้ถ้าขายหมดนี้แต่เรานี่ทำเขาได้ไหม
แล้วคุณลุงคิดว่าทุกวันนี้ค่ะของเรานี่มีความพอเพียงหรือยังอะคะ
ครับพอเพียงครับผมพอเพียง
แล้วความพอเพียงของคุณลุงนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็อยู่ดีกินดีฮะไม่เดือดร้อนใครอยู่ดีกินดี
ก็คือพึ่งตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเอง
ทำนานี้ก็ได้ขายอะไรอย่างเงี้ย ก็พอไปได้พออยู่ได้ครับได้มีที่ดินก็พออยู่ได้
ค่ะ
ถ้าบางคนนี่มีที่ดินเขาก็อย่างว่าเขาก็ไปทำก็มีเขาไปอยู่กรุงเทพนะเขามีที่ดินอยู่บ้านเขาไม่ทำก็มีเขาก็หนีไปอยู่กรุงเทพ ผลสุดท้ายก็กลับมาอยู่บ้านเหมือนเดิมอ่ะก็ไม่เขาก็ไม่ได้อะไรเหมือนกับที่พวกเขาอยู่คุกคีอยู่ในบ้านผมพูดกันง่ายๆอย่างเงี้ย แต่ถ้ามีลูกหลานไปก็อันนี้เป็นอย่างหนึ่งลูกหลานให้เขาไปหาเงินมาช่วยพ่อแม่อยู่ทางบ้าน
วันนี้นะคะเราก็ได้มาชมการไถนาแบบดั้งเดิมโดยใช้ควายค่ะก็ต้องขอบคุณคุณลุงไสวประดับวันค่ะคนต้นแบบด้านเกษตรแบบดั้งเดิมค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ความพอเพียงทำได้ไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่เริ่มต้นที่ใจของเรา และลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง ก็สามารถประสบผลสำเร็จได้อย่างเช่นคนต้นแบบและครัวเรือนอาสาของเราค่ะ ในครั้งหน้าเรายังอยู่กันที่ตำบลโนนพิบาลแห่งนี้นะคะ เพื่อติดตามคนต้นแบบท่านต่อไปค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ108พันไม้สายใยสู่ชุมชนแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้า เพียงพอเท่ากับพอเพียง สวัสดีค่ะ